สวัสดีค่ะ หมอเกณฑ์นะคะ วันนี้นะคะจะมาคุยให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับว่าโบท็อกซ์สามารถทำให้ตาแห้งได้ด้วยนะคะ เนื่องจากในช่วงหลังเนี่ยเนาะก็ได้เจอเอ่อลูกค้าก็คนไข้หลายๆท่านนะคะ มีอาการ บอกว่าเคืองตาเออตามันฝืดๆนะคะ ซึ่งเพิ่งมาเป็นหลังจากการฉีดโบท็อกซ์บริเวณรอบดวงตาไปนะคะเนาะวันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันในเรื่องนี้ค่ะว่าเอ๊ะแล้วเราฉีดโบท็อกซ์ไปเราเน้นที่ริ้วรอยที่กล้ามเนื้อใช่ไหมคะทำไมมันถึงแบบทำให้ตาฝืดๆอย่างนั้นได้นะคะอันดับแรกเราต้องทราบกันก่อนว่าก็คือโบท็อกซ์เราไป inhibit การทำงานของ muscle เนาะเออเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่บริเวณรอบดวงตาเนี่ยก็มี muscle ที่เกี่ยวข้องกับการ ความชุ่มชื้นของตานะคะ การไหลของน้ำตาอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยนะคะ คือระบบทางเดินน้ำตาเนี่ยมันจะมีต่อมน้ำตาอยู่ตรงนี้บริเวณใต้คิ้วนะคะ วางตัวอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็มีท่อต่อลงมาเข้ามาในตานะคะ ตรงตาขาวเนี่ยก็จะมีเป็นสิ่งที่เรียกว่าเยื่อบุตา ภายในเนื้อเยื่อบุตามันก็จะมีเซลล์ที่สร้างเมือกแล้วก็น้ำตาเพิ่มไปอีกนะคะเนาะเออ ทีนี้การที่ตาคนเราเนี่ยมันจะเปียกชุ่มชื้นดี moist ดี มองเห็นได้ดีเนี่ยมันก็จะต้องเอ่อ มี tear film นะคะ คือชั้นน้ำตาที่สวยแล้วก็ปริมาณเยอะคงที่และมีคุณภาพที่ดีนะคะเนาะทีนี้การที่ tear film มันจะฉาบตาได้ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการกระพริบตาของเราค่ะเนาะซึ่งหมายความว่าเยื่อบุตาด้านในเรามันจะต้องเรียบเนาะไม่ขรุขระไม่มีรอยแผลเป็นอะไร แล้วก็มีน้ำตาสร้างมาเพียงพอ เราต้องหลับตาได้สนิทกระบวนการที่ว่านี้มันถึงจะเกิดขึ้นได้นะคะ ทีนี้โบท็อกมันไปทำอะไรที่แน่ๆคือมันไปยับยั้งการทำงานของ muscle ใช่ไหมคะ เวลาที่คนเราหลับตาเนี่ยค่ะ มันจะต้องใช้กล้ามเนื้อนะคะ ที่เรียกว่า orbicularis oculi เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอ่อฉีดไปแล้วแบบ orbicularis oculi มันทำงานได้น้อยมากเนาะ เราจะมีภาวะปัญหาเรื่องหลับตาได้ไม่เต็มที่หรือหลับตาได้ไม่สนิทนะคะ ซึ่งการที่เราหลับตาได้ไม่สนิทเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำตาเนี่ยมันระเหยออกไปใช่ไหมคะพอมันระเหยเนี่ยน้ำตาเราจะมีความเข้มข้นมากกว่าปกติ และมันจะไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบของดวงตานะคะเนาะในช่วงแรกอาจจะมีภาวะแบบน้ำตาไหลออกมาเยอะเพื่อเป็นการแบบ response เป็นการตอบสนองเนาะแต่ว่าระยะยาวเนี่ยก็คือจะมีผลทำให้ตาแห้งได้นะคะ นอกจากเรื่องเอ่อมัน affect ที่ตัวกล้ามเนื้อมันมีผลกับกล้ามเนื้อนี้แล้วนะคะ จริงๆ ถ้าเราฉีดโบท็อกเข้าไปที่ตัวต่อมที่สร้างน้ำตาเลยนะคะ ก็จะยิ่งทำให้ตาแห้งขึ้นไปอีกนะคะ ซึ่งอันนั้นน่ะเราจะใช้ในโรคบางโรค เช่นในกรณีคนที่มีอายุเยอะ แล้วก็มีน้ำตาไหลเอ่อเยอะ แก้ยังไงก็ไม่หายเนาะและไม่อยากที่จะผ่าตัดเราก็จะใช้วิธีนี้ได้นะคะ โดยสรุปก็คือการฉีดโบท็อกซ์รอบดวงตานะคะ ยังไงเราก็ยังต้องทำต่อไปนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ยอมมีตีนกานะคะ เนาะ <laughs> อย่างไรก็ตามนะคะ มันก็มีผลข้างเคียงได้นิดหน่อยนะคะ อย่างเช่นก็คืออาจจะทำให้หลับตาไม่สนิทเนาะ แล้วก็มีปัญหาทำให้เกิดตาแห้งตามมาได้นะคะ ซึ่งจริงๆการรักษาพวกนี้ก็ไม่ได้ยากเนาะ หนึ่งก็คือโบท็อกเนี่ยฤทธิ์มันก็จะค่อยๆหายไปตามเวลานะคะ ถ้าอยากให้มันหายไปเร็วขึ้นก็จะใช้เป็นพวกแบบความร้อนหรือการนวดเนาะ ไปซาวน่านวด อาร์ เอฟ อะไรเงี้ย ถูถูถูมัน มันก็จะลดลงนะคะ หรือมีการพวกแบบหยอดยาบางอย่างก็ปรึกษาแพทย์ได้ อย่างที่สองนะคะ เรื่องตาแห้งก็คือใช้การหยอดน้ำตาเทียมค่ะเนาะ ในปัจจุบันเนี่ยน้ำตาเทียมในท้องตลาดก็มีทั้งแบบ เป็นขวดแล้วก็เป็นกระป๋องนะคะ โดยส่วนใหญ่แบบที่เป็นขวดเนี่ยจะมีสารกันบูด แบบเป็นกระป๋องจะไม่มีสารกันบูด เพราะฉะนั้นแบบเป็นขวดเนี่ยหนึ่งขวดจะใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือน นิดๆนะคะเนาะ จะ จะไม่ให้ใช้นานเกินกว่านั้น หยอดได้วันละ สี่ถึงหก ครั้งนะคะเนาะ แต่ถ้าเป็นแบบกระป๋องเนี่ยหนึ่งกระป๋องในกระป๋องนั้นน่ะมันจะ sterile นะคะเพราะฉะนั้นเวลามันจะไม่มีเชื้อ เออ ส่วนใหญ่ก็คือเปิดแล้วปิดคืนใส่ตู้เย็นได้ แต่ว่าหนึ่งหลอดนั้นจะต้องไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ตัวแบบกระป๋องมีข้อดีคือมันไม่มีสารกันบูด เพราะฉะนั้นคุณจะหยอดแบบวันละกี่ครั้งก็ได้ ไม่ได้เป็นพิษต่อตาอะไรนะคะเนาะ อีกอันนึงก็คือเมื่อเรารู้ว่าเราหลับตาไม่สนิทนะคะ เราก็จะใช้วิธีเอ่ออาจจะป้ายเป็นเจลหรือว่าเป็นขี้ผึ้งสำหรับป้ายตานะคะ เพื่อกันไม่ให้น้ำมันระเหยตอนที่เราหลับตาไม่สนิท หรือแบบหนึ่งก็คือใช้ผ้าปิดตาปิดไปเลยค่ะ น้ำก็แบบระเหยออกไม่ได้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ผลข้างเคียงพวกนี้มันก็เป็นผลข้างเคียงที่แบบเล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วก็สามารถรักษาได้ด้วยอะไรที่แบบง่ายดายนะคะเนาะ ก็ยังอย่าลืมไปโบท็อกกันนะคะ อย่าให้เป็น permanent wrinkle ค่ะ มีอะไรสงสัยก็ทักมาได้เนาะ เออ ว่าเป็น เป็นทั้งหมอ cornea แล้วก็เป็นทั้งแบบทำความงามด้วยนะคะ ชอบทั้งคู่ก็สงสัยอะไรก็ถามมาได้ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ